รถครอบครัวเข้าใหม่นะครับ วันนี้อยู่กับตัว Isuzu Mu-x เนาะเป็น หนึ่งจุดเก้า Theonyx นะครับเป็นโมเดลปี ยี่สิบ เป็น <coughs> โมเดลปี ยี่สิบ นะครับ ปี สองพันยี่สิบ เครื่องยนต์ พันเก้าร้อย ราคาอยู่ที่ เจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เจ็ดสี่เก้า นะครับ ได้ตัว Theonyx สีขาวนะครับ นะพี่ๆลองคิดดูดีๆก่อนนะ ปี ยี่สิบ นะครับ ถ้าเป็น suv หรือ พี พี วี รถครอบครัวค่ายอื่นนะครับ ราคานี้ไม่มีแน่นอนนะครับ วันนี้ได้เอา Mu-X คันนี้มานะครับ ราคาอยู่ที่ เจ็ดสี่ห้า ถ้าราคา เจ็ดแสนสี่หมื่น เนี่ย ถ้าเป็น Fortune น่าจะได้ไป สิบหก แล้วมั้ง สิบหก น่าจะได้ประมาณนั้นนะ แต่อันนี้ได้ปี ยี่สิบ เครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า เบาะ Coolmax นะครับ มีจอกลาง มีจอหน้าดูทีวีได้ ครบถ้วนพี่คันนี้ รถอยู่กรุงเทพมีนบุรีนะครับ ใครสนใจ Isuzu Mu-x ตัว Theonyx เป็นตัวพิเศษนะครับ ก็แนะนำเลยนะ มาชมรถได้นะครับ ดูรถทดลองขับได้เลยนะครับ ตัวนี้มันเป็นตัวกระจังรมดำ เป็นตัวกระจังรมดำนะครับนะ Theonyx เนี่ยผมมีทั้ง สามจุดศูนย์ แล้วก็ หนึ่งจุดเก้า นะครับ สามจุดศูนย์ จะเป็นสีเทานะ คันนู้นเลย คันนู้นเลยนะ เดี๋ยวผมเอามารีวิวคู่ให้นะ แล้วมันก็จะมีชุดแต่งด้านหน้านะครับ มีชุดแต่งด้านหน้า ไฟได้เป็นโปรเจคเตอร์เลนพร้อมตัว daytime นะครับ ชุดกันชนด้านหน้าน่ะจะชิดเลย ชิดจากโรงงานนะครับนะล้อแม็กตัวนี้นะครับ เป็น two-tone เขากวางนะ ตีปิงมาเรียบร้อยแล้ว ถ่วงล้อเปลี่ยนยางให้ใหม่เรียบร้อยนะ โครงสร้างด้านล่างเดิมหมดนะครับ ล้อไม่บุบไม่เบียด เป็นรถเจ็ดที่นั่งที่ถือว่าโอเคนะ ที่ถือว่าโอเคนะ ถ้าเรื่องการใช้งานนะครับ มันก็จะประหยัดน้ำมันนะครับ มันก็จะไปแบบขับแบบไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะ ถ้าให้ดี หนึ่งจุดเก้า ถ้าเอาไปแบบ remap นิดนึงสัก สามพัน อะไรอย่างเงี้ยนะ รถก็จะวิ่งดีขึ้น ประหยัดน้ำมันขึ้น และอัตราเร่งดีขึ้นเนาะ ตัวนี้ก็เป็นทางเลือกแล้วกันเนาะ Theonyx Theonyx จะมีสีขาว สีเทา สีดำ สีแดง มีสี่สีนะครับ มือเปิดเป็นตัวโครเมียม <coughs> เป็น keyless แผงประตูสวยนะครับ แผงประตูสวยเลย เม็ดอาร์คนะครับ ซีลเซิร์นทุกอย่างนะครับ เดิมหมดนะ ไฟ ambient light นะครับ อยู่ด้านล่างนะตัวนี้ ไฟ ambient light เนี่ยมีทั้ง สี่ ประตูเลยนะ มีทั้ง สี่ บาน ตัวนี้ก็เป็นปุ่มพวก auto start stop นะครับ ตัว traction control นะครับ ช่วยชะลอลงทางลาดชัน แล้วก็ปุ่มพับปรับไฟฟ้าต่างๆนะ ตัวพวงมาลัยเป็นตัว multi function นะครับ คันนี้ก็จะมาพร้อมตัว cruise control นะครับ แล้วหนังพวงมาลัยเนี่ยต้องบอกว่าใหม่มากนะ ใหม่มาก เจ็ดสี่เก้า ผ่อนอยู่ประมาณ หมื่นสองพัน นะครับ แล้วคันนี้ที่มันดีคือจอกลางนะครับ จอกลางตัวนี้นะครับ สามารถดูทีวีได้นะ เป็นฟรีทีวีสบายๆเลย ถ้าใครเอาไปใช้งานเนาะนะเลขไมล์อยู่ เลขไมล์อยู่ หนึ่งแสนห้าพัน ไม่ใช่ หนึ่งแสนห้าหมื่นแปดพัน นะครับ ขออภัยนะครับ หน้าจอเป็นจอกลางตรงนี้นะ มีฟรีทีวีให้ดูนะ สะดวกสบายนะ อันนี้ก็เป็นโฆษณาอะไรของเขาไม่รู้นะ จอนี้มันจะเชื่อมต่อกับจอหลัง นะถ้าดูมันก็จะขึ้นพร้อมกันสองจอเลยนะอันนี้คือความสะดวกสบายของคันนี้ แล้วกระจกมองหลังก็จะเป็นตัดแสงออโต้นะครับมีกล้องบันทึกหน้าหลังให้มีกล้องบันทึกหน้ารถยนต์ให้เนี่ยผมเอามือไปอังก็ไม่เห็นแล้วนะ แต่เป็นกล้องบันทึกหน้ารถยนต์ นะครับแล้วก็อีกสำคัญหนึ่งคือตัวแอร์เป็นได้เป็นออโต้นะครับเป็นลักษณะแบบนี้ แอร์เป็นออโต้ นะครับก็ใช้งานง่าย น้ำไมก็น้อยเกียร์เป็นอัตโนมัติ นะครับแล้วก็ตัวเบาะคันนี้ก็ได้เป็นตัวเบาะ <coughs> Coolmax นะครับเป็นเบาะ Coolmax นะเป็นเบาะ Coolmax มาแบบนี้ นะค่อนข้างครบครันนะ เบาะก็เป็นเบาะไฟฟ้าคนขับ นะเบาะคนนั่งเนี่ยเป็นตัวเบาะ manual นะแต่เบาะไฟฟ้าเนี่ยได้คนขับ มีจอที่ดูทีวีมีล็อกความเร็วเลขไมล์แสนห้ากระจกมองหลังตัดแสงออโต้มีกล้องบันทึกหลังนะครับแล้วก็รวมถึง <coughs> เบาะที่เป็น Coolmax แล้วก็จอกลางตัวนี้ ที่เชื่อมต่อกับด้านหน้านะครับจอกลางตัวนี้นะครับ เชื่อมต่อกับด้านหน้าเวลาสตาร์ทรถหรืออะไรก็สามารถดูได้เลยนะเขามีรีโมทคอนโทรลให้นะครับก็ใช้ง่ายสะดวกสบาย ครับตัวแอร์ก็จะเป็นแอร์ราวฝั่งหลังคา นะครับจะไม่ได้ drop หลังคาลงมาผู้โดยสารตอนที่สามเนี่ยจะนั่งสบายนิดนึง นะครับศีรษะอาจจะไม่ติดนะมันจะมีความโปร่งตรงนี้ค่อนข้างเยอะ นะครับแล้วก็ตัวเบาะแถวสองเนี่ย พับได้นะครับเป็นหกสิบ สี่สิบ นะครับก็ฝั่งเนี้ยจะพับได้ข้างหนึ่งฝั่งนู้นจะพับตรงกลางกับด้านข้างให้ เนาะแล้วก็ระบบเบรกนะครับตัวนี้จะได้เป็นดิสเบรกสี่ล้อ นะครับได้เป็นดิสเบรกสี่ล้อนะครับแล้วพวกล้อแม็กต่างๆก็ใหม่หมดเลยนะยางตัวนี้เป็นปียี่สิบสี่ นะเราเปลี่ยนเป็นเปอร์เซ็นต์ปีใหม่ให้นะครับเราเปลี่ยนเป็นเปอร์เซ็นต์ปีใหม่ให้ คิ้วล้อก็เป็นสีดำ ครับแล้วกันชนท้ายนะครับก็เป็นกันชนตรงรุ่นของตัว Theonyx เลย นะครับ สวยๆ นะดอกเบี้ยพิเศษอยู่ สองจุดสี่เก้า นะครับสำหรับตัว <coughs> รถปีใหม่ๆเนาะจริงๆดอกเบี้ยเนี่ยมันจะเริ่มที่รถปีสิบเก้าแล้วนะถ้าถ้าเกิดเป็นช่วง ปลายปีนี้ นะตอนนี้มันยังใช้ปีสิบแปดได้อยู่นะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็ดอกเบี้ย สองจุดสี่เก้า ยังใช้ได้ นะครับด้านหลังก็จะมีระบบ อี เอส ซี ไฟเบรกดวงที่สามและเสาวิทยุแบบครีบฉลามนะครับรวมถึงตัวที่ฉีดปัดน้ำฝนให้ด้วย นะครับตัวเบาะเป็นเจ็ดที่นั่งก็พับเรียบร้อยสังเกตนะครับว่าตัว กำมะหยี่ตัวนี้ไม่ยุ่ยี่เลย นะครับรถนะใช้น้อยมาก นะครับเป็นรถหน่วยงานครับ ไมล์หนึ่งแสนห้าหมื่นแปดพัน เนาะราคาอยู่ที่เจ็ดสี่เก้า นะครับฟรีดาว ผ่อนอยู่ หมื่นสอง หมื่นสาม ประมาณนี้นะพี่ได้รถครอบครัวเจ็ดที่นั่งกลับบ้านปีใหม่และที่สำคัญคือได้สีขาวมุกด้วย นะครับใครที่สนใจนะตัวคันนี้ <coughs> ติดต่อได้เลยนะครับ นะเบอร์ที่ผมขึ้นโชว์ไว้ตรงนี้นะศูนย์ เก้า หก ห้า สาม ห้า ห้า หนึ่ง ห้า สาม นะครับ นะรถอยู่กรุงเทพมีนบุรีนะครับหากใครสนใจอยากดูรถทดลองขับได้เรามีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ทั่วประเทศ ถ้าใครสะดวกนะครับชมคลิปรีวิวแล้วสามารถจองรถได้เลยนะครับเรามีประสานงานจัดไฟแนนซ์ให้ ทั่วประเทศเครื่องยนต์เป็นตัว หนึ่งจุดเก้า นะครับห้องเครื่องแห้งๆเป็น ดี ดี ไอ Blue Power นะครับแล้วก็ น็อตฝากระโปรงไม่มีแกะ น็อตฝากระโปรงไม่มีแกะนะครับ แก้มโครงแก้มข้างคือเดิมสวยหมด แก้มโครงแก้มข้างคือเดิมสวยหมดนะครับ คานหน้าก็เดิม คานหน้าก็เดิมนะครับ สวยๆ ตึงๆ เนียนๆ นะ แผ่นเพจเดิมหมุดสีดำนะครับ Isuzu D-Max หนึ่งจุดเก้า ไม่ใช่ D-Max ไปติด D-Max Isuzu Mu-x หนึ่งจุดเก้า นะครับ ตัว Theonyx ปี สองพันยี่สิบ คันนี้ เจ็ดสี่เก้า ครับ